เอฟ ซี ครับออกกล้อง
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกับบ่าวแดกเด้อครับเด้อตอนแลงๆมื้อนี้แลงคักครับ ห้าโมงครึ่งหกโมงเด้อพี่น้องเด้อสิสิมืดแล้วไปธุระเบิดมื้อเด้อพี่น้องเด้อสิมากินได้ต้ม สิพาพี่น้องมากินต้ม ต้มเครื่องในเด้อพี่น้องเด้อ กับแก้วผมเพิ่นซื้อเพิ่นขายเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแถมให้เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมามาสิทางบ่ทางการแล้วมันมืดเป็นค่ำเนาะพี่น้องเด้อ มาหลังหมู่บ้านครับมื้อนี้ มานอกสถานที่จักหน่อยไกลเติบนอกบ่บ่ไกลดอกในหมู่บ้านน่ะตีนหลังหมู่บ้านครับ ประปาหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อข้างหลังกับ หน้าเพิ่นข้างหลังนี่ก็เป็นหนองประปา มันย้อนแสงก็เลยเฮ็ดมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นทางเพิ่นไปกระโดดป่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาให้บอกรายอย่าห่างเนาะค่ำแล้ว ว้ายพี่น้องเด้อขออนุญาตคือเก่าแล้วครับจวดจักดอกก่อนดาดน้ำยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินเนื้อกินไข่ เพราะเป็นข้าวเพราะกินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บ่ลดลงให้กินปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ดาดน้ำยาจักหน่อยก่อน กินเนื้อกินไข่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา กินแต่ดิบหลายว่าซั่นเพิ่นว่าอู้เนี่ยให้นั่งไม้ก็ได้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องบัดนี้มา โอ้ยผมลืมสอนเลยพี่น้องเด้อผมลืมมาสดน้ำ เครื่องในเด้อครับมีแต่ แต่แซ่บอันนี้ก็เป็นใส่เด้อครับพี่น้องเด้อ มาพี่น้องเด้อ อืม ครับแก้ม อืม แก้วขมดีพี่น้อง อันนี้โคกบี อืม แนวแก้มเหล่าดอกพี่น้องเด้อ ผมจะว่าแนวแก้มมันแซ่บมันบ่ดีเนาะเดี๋ยวจะผู้ชมไปเบิ่งเนาะ กับแก้มพี่น้องกับแก้มจะกับแก้มหยังก็ว่ากันเถอะ กินนี่ล่ะตัวน่ะ อืม อืม พร้อมมือ มื้อนี้ก็ลืม ผักหลายเด้อมื้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอามาซื่อๆ อืม เนื้อต้มเปื่อยดีพี่น้องเนี่ย ปลาขี้ริ้วด้วยพี่น้องนี่เฮ้ยแม่นยังล่ะปลาแท่หน้าบอกหรืออย่างไรมันนี่แต่ว่าเหนียวดำๆไหมพี่น้อง มันก็ต้มเปื่อยได้ดีนะ อืม ปากน้ำ มาคำแนงหน่อยพี่น้องมื้อนี้ ไปธุระ อืม คอยคอยจีเพียก ใส่ อืม ปั่นเขาจะข้ามมือพี่น้อง เดี๋ยวมันไหวท้อง ลืมตอนพี่น้องเอ้ยเปล่าครับ จับเลยก็สม เป็นดูดป่า เดี๋ยว บ่าวแดกสิไปหาหมอสระน้ำสระหนองมา ดูดป่าสุกินเจ้ามืออยู่พี่น้อง บ่ไหวก็ปั้นง่อนแล้วครับ เหมาสระเนาะพี่น้องเนาะ จ้างป่าคนใหญ่ข้างหนองเลยเนาะ อืม คำพี่น้องมือนี่มาคำ ปากน้ำเพิ่นกับต้มเปื่อยๆดีดีดีด้วยพี่น้อง อืม อืม ต้มเลยก็ต้มได้เปื่อยคักแต่พี่น้อง บ่เหนียวบ่นึบเลย ลืมสอนพี่น้องเอ้ย อืม นี่เลยจะได้สอนสด อืม โอ้ยมากินนี่กดไลค์ให้ได้พี่น้องเด้อ ถ้าใช่ก็กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำแน่พี่น้อง มื้อใดมื้อใดก็ลืมบอก เพิ่นมาบอกทีหลังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะกดให้คือเก่าแหละเพิ่นให้เพิ่นอยากกดเนาะพี่น้องเนาะ บังคับเพิ่นก็บ่ได้ดอก อืม อืม บอกกับแม่นครับ สู้ดิบบ่ได้ ความชอบด้วยครับส่วนมาก โดยส่วนตัวดิบแซ่บกว่า อืม ว่าบ่ครับอิ่ม อิ่มอิ่มพี่น้องอิ่ม อืม บ่เบิดพี่น้องบ่เบิดพอแล้วอิ่มคำถ่ายพี่น้อง อิ่มอิ่ม ว่าพี่น้อง พอพี่น้องมืดพอดี <coughs> บ่เบิดครับพี่น้องอิ่มเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะให้มักก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจบ่าวแดกเนี่ยให้การเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ อันกิริยาท่าทางการพูดการจาผมบ่สุภาพก่อนยังก็ต่อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ โอ้อิ่มพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง ฮักกันแพงกันคือเก่าอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าไล่หลังกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเสียคลิปมือเสียเสียหยังให้เบิ่งก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเช้า เฮ็ดจังสู่เบิ่งก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ